สต็อกบ้านเมืองไทย เหลือขายกว่าตั้ง 300,000 ยูนิต 1.57 ล้านล้านบาท และประทานโทษฮะเหลือเชื่อว่าตอนนี้ราคาบ้านในกรุงเทพแซงรายได้ของคนถึงเกือบ 4 เท่า เพราะอะไรทราบไหมฮะเด็กเกิดใหม่ก็น้อย ผู้ซื้อใหม่ก็ลด ไอ้ขั้นจะกู้จากแบงก์เองก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับนาทีนี้ครับ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ดร.วิชัยวิรักพันธ์นะครับก็คือ REIC ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะทุกวันเนี่ยมียอดค้างกันทั้งหมดเนี่ยนับเป็นยูนิตจริงๆคือหน่วยนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมนะฮะหรืออาจจะเป็นอะไรอะห้องแถวอะไรก็แล้วแต่รวมๆกันหมดเนี่ยนะฮะ ค้างสต็อกกันอยู่ 3.5 แสนหน่วย 350,000 หน่วยทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่ และพอตีมูลค่าของสต็อกที่อยู่อาศัยในกรุงเทพรวมถึงต่างจังหวัดทั้งหมด 3.5 แสนหน่วยเนี่ยเป็นเงินค้างอยู่ประมาณ 1.57 ล้านล้านบาทนะครับถามว่าสัญญาณพวกนี้เลวร้ายแค่ไหนน่ากังวลแค่ไหนก็ต้องดูตัวเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมอยู่เสมอถูกไหมครับถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆเดี๋ยวเราจะพบอย่างนี้นะครับว่าคือถ้าเรากลับไปดูเนี่ยนะฮะตอนเนี้ย ไทยนี่นะฮะมีบ้านสต็อกที่ค้างเป็นมหาศาลและเพิ่มขึ้นทุกปี นะอัตราการเพิ่มของขายไม่ออกกับอัตราการซื้อที่ปรากฏว่าซื้อไม่ได้เป็นเพราะว่าไม่ใช่โครงการไม่ขายแต่ว่าตัวกลางคือสถาบันการเงินไม่ไปต่อให้มันก็เลยเป็นจุดที่ตอนนี้เกิดช่องว่างห่างกันเยอะจริงๆนะครับซึ่งปรากฏว่าในขณะนี้ 3.5 แสนหน่วยคงค้างหมดเลยนะฮะแล้วก็มูลค่าของสต็อกบ้านที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะไม่เคยแตะ1ล้านล้านเลยนะฮะอยู่ก็ประมาณ 830,000 ล้านแต่นาทีนี้ขึ้นมาเป็น 1.57 ล้านล้านบาท ในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ทราบฮะ10 ปีเองนะ10 ปีเท่านั้นเองนะครับเอาถอยไปก่อนโควิดสักประมาณ 4-5 ปีอยู่ในช่วงโควิดก็ 4-5 ปีถูกไหมฮะนั่นก็แปลว่าช่วง 10 ปีตรงเนี้ยมูลค่าของสต็อกที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเมื่อก่อนแค่ 8.3 ล้านตอนนี้มันโดดขึ้นมาเป็น 1.57 ล้านล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่าโอ้ทำไมมูลค่าสต็อกมันเยอะขนาดนั้นนะฮะ1ไอ้เจ้ามูลค่าโครงการที่มันขายไม่ออกเนี่ยมันก็ถูกสะสมค้างเติ่งมาอยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะ2เราจะพบว่าราคาที่แพงขึ้นจากวัสดุก่อสร้างต้นทุนในการก่อสร้างค่าแรงในการก่อสร้างช่วง 10 ปีที่ผ่านมาขึ้นแน่นอนปัจจัยตัวที่ 3 คืออะไรครับเงินเฟ้อขึ้นทุกปีเท่ากับว่าอะไรครับเงินถ้าถืออยู่เฉยๆเสื่อมค่าอยู่ทุกวินาทีนะดังนั้นแล้วเนี่ย 3-4 ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้แน่นอนครับว่าสต็อกที่ค้างกับมูลค่าของสต็อกที่ค้างเนี่ยมันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นนี่ยังมีปัจจัยของอะไรครับราคาที่ดิน ที่ก็บอกว่าขึ้นโดยเฉลี่ยขึ้นทุกปีและยังมีปัจจัยต่ออะไรครับจำได้ไหมภาษีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างอะไรก็แล้วแต่ก็เอามาใช้ถูกไหมครับดังนั้นแล้วนี่นะครับทั้งหมดมันเลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า สต็อกมูลค่าก็สูงขายออกเองก็ช้าทีนี้ถามว่าเจ้าของโครงการอยากจะขายก็ต้องเฉือนทั้งกำไรเฉือนทุกสิ่งสารพัดสารเพทั้งหมดตัดลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อที่จะทำไมฮะบีบราคาให้คนไทยรู้สึกว่าเอื้อมถึงและเข้าถึงได้แต่นั่นก็บอกนะฮะนั่นเป็นเจ้าของโครงการคนที่จะให้หรือไม่ให้จริงๆเนี่ยก็อยู่ที่อะไรฮะสถาบันการเงินยกเว้นคนซื้อเงินสดกำเงินสดกันแบบรวยจริงๆนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็อยู่ตรงที่ว่ามันมีสถิติจากทางด้านของเนี่ย REIC บอกมานะครับว่าถ้าเทียบกันนะ ราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพนะเฉลี่ยขึ้นปีละประมาณ 5.4% อันนี้ราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพนะเฉลี่ยขึ้นปีละ 5.4% แต่ท่านผู้ชมคิดดูสิครับรายได้ต่อหัวของคนไทยต่อปีขึ้นเท่าไหร่ทราบไหมฮะ 1.4% เหลือเชื่อ ถ้าท่านพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าโอ้โหบ้านแพงแซงรายได้ไม่ขึ้นนะบ้านแพงแซงรายได้ช้า เนี่ยคืออาการนี้ของคนไทยเจอนะฮะและผมก็ดีดคิดตัวเลขก็กลายเป็นว่าโอ้โหเนี่ยราคาที่อยู่ในกรุงเทพเฉลี่ยขึ้นโตปีละ 5.4% เนี่ยเท่ากับว่าแพงกว่านะฮะหรือแซงรายได้ของคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยเกือบ4เท่า ท่านผู้ชมคิดว่าจะสามารถหารายได้อะไรเนี่ยนะฮะ ที่มาบวกกันกลายเป็นผลตอบแทนทั้งหมดเน็ตๆและให้มันเกิน4เท่าของราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี นึกไม่ถึงเลยนะฮะอ่ะนี่ถ้าสมมติเด็กจบใหม่ 15,000 15,000นะฮะแต่เอาแบบราคาบ้านถูกสุดเนี่ยนะฮะยังไงก็ยังแซงกว่าไอ้ฐานเงินเดือนขั้นต่ำของปริญญาจบใหม่มากกว่า4เท่าเห็นไหมฮะนี่ไม่นับนู่นคนทำงานมาระดับกลางอาวุโสระดับผู้จัดการอย่างน้อยก็ต้องมี 5-6 หมื่นแต่การขึ้นเงินเดือนในแต่ละปีเอาแค่เฉพาะเงินเดือนนะฮะไม่ได้เอาผลตอบแทนอื่นๆนะฮะทุกวันนี้ก็เท่าไหร่ล่ะ 2% 3% 5% นี่ก็ยังหายากเลยนี่นะครับแล้วก็คิดกันดูก็เลยกลายเป็นเรื่องที่นี่ไงที่เขากำลังบอกแล้วครับว่าคนไทยเองมีโอกาสจะมีบ้านได้ยากมากขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมถามท่านผู้ชมเนี่ยฮะว่าข้อมูลจากเครดิตบูโรบอกว่าตอนนี้คนไทยกู้ซื้อบ้านเนี่ยถูกปฏิเสธจากธนาคารในภาพรวมนะฮะถึง 80% แล้วถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อส่งมานะครับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นอาการของสต็อกค้างทั้งจำนวนหน่วยทั้งมูลค่าค้างเทียบกับ10 ปีย้อนหลังและที่ปัจจุบันเราก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับด้วยอาการที่ราคาบ้านแซงรายได้ต่อปีถึงเกือบ4เท่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับถ้าสมมติทำงานกันมีประสบการณ์หน่อยเนี่ยนะและไม่เกิน 30,000 บาทไม่ถึงเงินเดือนนะฮะไม่นับผลตอบแทนอื่นๆนะฮะอยากซื้อบ้าน7 ล้านถามท่านผู้ชมครับว่า1โอกาสกู้เป็นยังไง เนี่ยรายได้ยังไม่รายได้ไม่ถึง 30,000 เลยแต่อยากมีบ้าน7 ล้านหลังเดียวก็พอนะฮะ มันกู้เป็นยังไงโอกาสกู้ก็ยากแล้วถูกไหมฮะ2เกิดอะไรขึ้นครับ ความสามารถในการผ่อนส่งผ่อนจ่ายเป็นไงฮะก็ยากอีกเหมือนกันถูกไหมฮะ3ต่อมาเกิดอะไรครับ โอกาสในการที่แบบผ่อนไปแล้วอยู่ดีๆมันไหลกลายไปเป็นหนี้เสียก็สูงอีกต่างหากนะครับเพราะว่าสถิติก็มีบอกว่าหนี้ในการที่จะไหลไปเป็นหนี้เสียตอนนี้ก็มีอาการน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะหนี้บ้านถูกไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับโอกาสกู้จะยากมากขึ้นกับคนรุ่นใหม่นะครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็ปรากฏว่าถ้าหากสถานการณ์ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าตัวช่วยก่อนหน้านี้มันพอช่วยได้ไหมคำตอบคือช่วยทางจิตวิทยาคือรู้สึกว่ามันดีแต่พอเอาเข้าจริงๆปรากฏว่ามันไม่สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการจะซื้อโอนบ้านกันเลยนะครับซึ่งคุณวิชัยวิรัตกพันธ์แกก็บอกอย่างนี้จำได้ไหมว่ารัฐบาลเนี่ยเขาอุตส่าห์ออกมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนองนะฮะแต่ปรากฏว่าไม่มีผลมากนักเลยนะฮะเพราะอะไรทราบไหมฮะยอดโอนอสังหาริมทรัพย์ไตรมาสที่1ปีนี้กลับติดลบ 13% ในขณะที่มาตรการออกมาช่วงเมษายนก็คือไตรมาสที่2ทีนี้พอมาดูข้อมูลไตรมาสที่2ก็ปรากฏว่าติดลบ 4.5% ความหมายก็คือมันลบน้อยลงแหละถูกไหมฮะและอาจจะลบน้อยลงไปถึงประมาณเกือบเท่าก็จริงแต่ยังชะลอตัวอยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่รัฐสนับสนุนคือบ้านไม่เกิน7ล้านโอ้โหสถิติคือลบทุกประเภทของบ้าน คือยอดขายติดลบหมดเลย นะโดยเฉพาะรัฐที่สนับสนุนบ้านไม่เกิน7ล้านนะครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ มันไปบวกกับคนที่ซื้อบ้านแบบมือสองที่อยู่อาศัยมือสองเพราะอะไรฮะไม่ใช่ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ กู้ผ่านไม่ผ่านเนี่ยโอกาสยังจะผ่านมากกว่าไปซื้อบ้านหลังใหม่ป้ายแดงในขณะที่รายได้เนี่ยยังไม่ถึงนะครับนั่นสิ่งที่ตรงนี้เองดร.วิชัยวิรัตกพันธ์แกก็บอกเลยนะครับว่านี่คือความท้าทายมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่และคนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งที่เห็นชัดเจนตอนนี้ก็คือว่าในเมื่อสต็อกมันค้างแสดงว่าอะไรครับขายไม่ออกขายไม่ออกเพราะอะไรครับนอกจากกำลังซื้อจะหายแล้วคืออะไรฮะจำนวนของกลุ่มคนที่เป็นเป้าหมายมันไม่เพิ่มขึ้นเลยนะฮะปัญหาหนึ่งก็มาจากการที่ตอนนี้คนแต่งงานแล้วก็ไม่อยากมีลูก พอไม่มีลูกก็ปรากฏว่าก็ไม่มีกลุ่มซื้อผู้ใหม่ถูกไหมฮะพอไม่มีกลุ่มซื้อรายใหม่ก็ปรากฏเป็นว่ายังไงสต็อกมันก็บานออกในขณะที่คนที่แบบมีอยู่แล้วก็ปรากฏว่ากลับไปอยู่อาศัยกับพ่อแม่มันก็เป็นกลุ่มซื้อกลุ่มเดิมแถมยังไปอยู่ในกลุ่มที่ซ้ำซ้อนกันอีกต่างหากนะครับดังนั้นกำลังซื้อก็เลยไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมากมายเลยนะฮะและที่สำคัญตอนนี้ก็ปรากฏว่านอกจากเด็กแรกเกิดน้อยลงคนนี้ก็เป็นโสดมากขึ้นพอเป็นโสดมากขึ้นก็เลือกที่จะอยู่อาศัย2แบบคืออะไรฮะอยู่กับพ่อแม่ดีกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงเหลือเกินแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะบินเดี่ยวแล้วเราก็เลือกจะบินเดี่ยวในราคาห้องชุดยูนิตที่ไม่แพงตัวเองพอไหวและมั่นใจว่ากู้แล้วผ่านนะครับดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้โอกาสที่จะฟื้นอสังหาริมทรัพย์และโดยเฉพาะยิ่งเคลียร์สต็อกออกไปขณะนี้ถ้าจะหวังกำลังซื้อของคนไทยแล้วก็บอกตรงๆยากมากถ้าหากว่าราคาที่อยู่อาศัยกรุงเทพเฉลี่ยแล้วแซงหน้ารายได้ถึงเกือบ4เท่าไม่รู้จะทำงานอะไรหรือไม่รู้ว่าจะต้องทำงานกี่งานหรือจะต้องมีอาชีพทั้งหลักทั้งรองทั้งอาชีพเสริมถึงจะมีรายได้แซงหน้า ราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพได้เกิน4เท่านะถ้ามีก็บอกผมหน่อยนะอาชีพแบบนั้น <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะลองส่งเข้ามาสำหรับคำถามที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เครดิตบูโรบอกแล้วว่าครับว่าการกู้ซื้อบ้านจากธนาคารหรือสถาบันการเงินในภาพรวมตอนนี้ไม่ผ่าน 80% แล้วนะครับถามท่านผู้ชมก็ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วส่งมานะฮะ